Lost in your eyes, under your spell. Oh, it's like we've always known it. Even though it's new, I can already.
ฟ้าใหม่ชาแนลนะคะ วันนี้ฟ้าใหม่จะพาทุกคนมาดูปลาโบราณนะคะ พิพิธภัณฑ์ปลาโบราณ อันนี้คือตัวพิพิธภัณฑ์นะคะ หน้าพิพิธภัณฑ์นะคะเขาจะเอารูป ก้างปลานะคะ เอามาติดที่นะคะ ก้อนหินนะคะ ข้างในก็จะเป็นอุโมงค์นะคะ อุโมงค์ <coughs> ทางขึ้นไปดูพิพิธภัณฑ์นะคะ ตอนนี้นะคะ เพื่อนๆก็กำลัง action นะคะ ถ่ายรูปกันนะคะ บรรยากาศนะคะ สวนะคะ ที่มาเที่ยวนะคะ อันนี้ก็คือนะคะ ตัว พิพิธภัณฑ์นะคะ รูปปลาก้างปลานะคะ ตอนนี้นะคะพกรก็กำลังถ่ายรูปให้นะคะ เด็กๆนะคะ เด็กๆสวนะคะกำลังถ่ายรูปกันนะคะ เดี๋ยวเรานะคะ สวยทุกคนสวยไหมคะเห็นไหมคะทุกคนสวยนะคะ
เอามาค่ะมาค่ะเร็วมาเข้ากล้องเร็ว
นะคะ ทุกคนสวยนะคะ อันนี้ออกฟ้าใหม่ชาแนลนะคะ <laughs> นะเรามีช่างภาพสองคนแล้วนะคะ
ขอบคุณ
นะคะช่างภาพก็น่ารักทุกคนก็น่ารักนะคะ
เดินเดินดูทางเลยเว้ย
เดินผิดทาง
เดี๋ยวว่าแต่กองกล้องเดี๋ยวดูลูกน้องใหญ่ ใช่
ตอนนี้ก็เป็นทางเข้าพิพิธภัณฑ์นะคะ ตอนนี้อาจารย์โสกำลังถ่ายรูปอยู่นะคะ มีตากล้องของเรานะคะ อันนี้คือนะคะ แหล่งเรียนรู้ซาก ดึกดำบรรพ์นะคะธรณีวิทยาและธรรมชาติวิทยานะคะ แหล่งปลาโบราณนะคะภูน้ำจันนะคะ จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ เป็นการดูแลของกรมทรัพยากรนะคะธรณีกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและ สิ่งแวดล้อมนะคะ ตอนนี้ก็ทุกๆท่านก็นะคะกำลังถ่ายรูปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูข้างในนะคะ ตัวพิพิธภัณฑ์กันนะคะว่า เป็นอย่างไรนะคะ อันนี้ก็ พิพิธภัณฑ์นะคะปลาโบราณนะคะ นะเพื่อนๆทุกคนก็กำลัง ถ่ายรูปนะคะ เก็บความทรงจำไว้นะคะตรงนี้ก็เป็นมุมอีกมุมหนึ่งนะคะ ที่สวยงามนะเนี่ยน้องสาวคนสวยกำลังถ่ายอยู่นะคะ อันนี้เป็นอีกมุมหนึ่งนะคะที่ เอาไว้นะคะถ่ายค่ะคุณแม่กำลังยืนมองอยู่นะคะ ข้างๆก็จะเป็นก้อนหินนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวนะคะที่เขาเขียนบอกไว้ว่า พิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะคะ อยู่ที่ไหนอย่างไรนะคะ เขาเริ่มมีการศึกษาวิจัยนะคะเพิ่มมากขึ้นนะคะ ในเรื่องของ <coughs> การเจริญโตความสัมพันธ์และรูปร่างนะคะของปลาโบราณนะคะ ขนาดของปลาโบราณเลปุเตเทสนะคะ ความรู้ที่เขาติดไว้ให้เราคน เจ๊มอยกำลังนะคะ action อยู่นะคะ เจ๊มอยนะคะ นะแม่ปราณีถ่ายรูปแล้วนะคะ ครั้งแรกแม่ปราณีไม่ยอมถ่ายนะคะตอนนี้ อันนี้เป็น ซากดึกดำบรรพ์นะคะที่ค้นพบกันนะคะอันนี้คือซากนะคะ ที่เขาค้นพบนะคะ แหล่งปลาโบราณนะคะเนี่ยเป็นซากนะคะ ตอนนี้คุณหมอกำลังถ่ายรูปอยู่นะคะคุณหมอนะคะ คุณหมอคนสวยนะคะอันนี้ เจ๊แจ๋วก็ถ่ายรูปให้คุณแม่อยู่นะคะ ก็จะมีพระราชบัญญัตินะคะ คุ้มครองนะคะ ซากดึกดำบรรพ์นะคะเขาจะมีพระราชบัญญัติว่าปลาชนิดไหนบ้างที่เป็นปลาที่ควบคุมนะคะ เป็นไงบ้างคะบรรยากาศของเพื่อนๆนะคะ ที่มาเที่ยวด้วยกันนะคะถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะสวัสดีค่ะ